ทุ่งน้ำชาด้วย
วิมันแบบ วิวมันได้มากเลยอะ
ทุ่งหญ้าเอ้ยทุ่งนาปะ
ไปดิ อ่ะ <laughs> มันยังแล้วมันยังแล้ว เอาไปแล้ว ความ ความบ้านนา โอ้โห นี่นี่ถ้าแบบว่าที่นี่เขามีอันนี้เนาะ ให้ทำกิจกรรม แบบว่าดำนาอะไรเงี้ยเนี่ยแบบว่าทำอย่างนี้แล้วก็มีบ่อบัวด้วยแล้วก็มีบ่อเอ่อปลูกข้าวปลูกอะไรเงี้ยจะมาดำกับเขาอยู่นะ มัก เนี่ย ยังยังมักเลยเนี่ยโอ้ ธรรมชาติ
เหมือนมันหันมาทางเนี้ย